สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะสรุปให้กับทายาทหรือผู้ประกันตนนะคะ มีคำถามนะคะว่าทายาทจะมีสิทธิ์ได้ค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทเมื่อใดนะคะ หากเพิ่งเปลี่ยนทางเลือกนะคะ จากการจ่ายเงินสมทบเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเป็น สามร้อย บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปประเด็นนี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าจ่ายเมื่อไรเปลี่ยนแปลงทางเลือกเมื่อไหร่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทบทวนสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนจะได้รับกรณีเสียชีวิตนะคะสำหรับทางเลือกที่สอง ที่จ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย บาท และจ่ายเดือนละ สามร้อย บาทนะคะ ในเงื่อนไขของการเกิดสิทธิกรณีเสียชีวิตหรือตายนะคะ ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก ใน สิบสอง เดือนนะคะ ยกเว้น กรณีเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุจ่ายเงินสมทบ หนึ่ง ใน หก เดือนก่อนเดือนที่ตาย ก็รับสิทธิ์ได้นะคะ โดยในเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบทั้งทางเลือกที่สองและสามเหมือนกันนะคะ จะต่างกันตรงเงินค่าทำศพนะคะ ค่าทางเลือกที่สองก็จะได้ สองหมื่นห้าพัน บาท ทางเลือกที่สามได้รับ ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็เงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ หากจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือนนะคะ ก่อนเดือนที่ตายก็จะได้รับ แปดพัน บาทสำหรับทางเลือกที่สองนะคะ ส่วนทางเลือกที่สามจะไม่มีนะคะ ก็จะอยู่ในรวมใน ห้าหมื่น บาทอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ จะมีในส่วนของสิทธิกรณีชราภาพหรือที่เรียกว่าเงินบำเหน็จนะคะ โดยในเงื่อนไขนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สองก็จะมีเงินสะสมเดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ คูณกับจำนวนเดือนที่จ่ายเงินสมทบแล้วก็บวกเงินออมเพิ่ม ซึ่งสามารถออมได้เดือนละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ปีละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับผู้ประกันตนทางเลือกที่สามนะคะ ก็ได้รับเงินสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คูณกับจำนวนเดือนที่จ่ายบวกเงินออมเพิ่มเงื่อนไขเหมือนกับทางเลือกที่สองนะคะ ถ้าจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็จะมีเงินเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาท อันนี้สิทธิประโยชน์ในกรณีเสียชีวิตที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทั้งทางเลือกสองและสามจะได้รับนะคะ ทีนี้เราก็จะมาอ้างอิงนะคะ เงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางเลือกสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ก็จะมีถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถเปลี่ยนแปลงทางเลือกได้ไหมเวลาที่สมัครแต่อยากเปลี่ยนแปลงทางเลือก จากเดิมสมัครทางเลือกที่สองนะคะ จ่ายหนึ่งร้อยบาท อยากเปลี่ยนแปลงทางเลือกที่สามนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงทางเลือกการจ่ายเงินสมทบนะคะ โดยสามารถยื่นขอเปลี่ยนแปลงทางเลือกนะคะ ต่อสำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ สำหรับใครที่ ไปยื่นเรื่องให้แทนญาติหรือว่าปู่ย่าตายายนะคะ ก็อาจจะต้องมีหนังสือมอบอำนาจนะคะ เข้าไปยื่นนะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถเดินทางได้ และก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ประกันสังคมเหตุผลที่ไม่สามารถมาเปลี่ยนแปลงทางเลือกได้นะคะ ในกรณีการเปลี่ยนแปลงทางเลือกนะคะ สมมุติเราเปลี่ยนแปลงทางเลือกในเดือน เอ่อมิถุนายนนี้นะคะ จะเริ่มมีผลก็คือในเดือนกรกฎาคม เดือนมิถุนาก็จ่ายอัตราเดิมก่อนนะคะ เดือนกรกฎาคมถึงจ่ายอัตราใหม่นะคะ แล้วก็ผู้ประกันตนนะคะ มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงการจ่ายเงินสมทบนะคะ ได้ปีละหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เป็นเงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงทางเลือกสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ต่อมาเราก็จะมาอ้างอิงพระราชกฤษฎีกานะคะกำหนดและอัตราการจ่ายเงินสมทบนะคะ ประโยชน์ทดแทนนะคะ บุคคลซึ่งเป็นผู้ประกันตนพศสองห้าหกหนึ่ง อันนี้เป็นของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ จะระบุไว้นะคะ ซึ่งจะอ่านข้อความให้ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นตัวอย่างเพื่อให้เห็นเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ อย่างกรณีมาตรา สิบ นะคะ ผู้ประกันตนตามมาตรา หก ในในพระราชกฤษฎีกานี้นะคะ ก็คือผู้ประกันตนที่จ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ หรือมาตรา เจ็ด คือจ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งเปลี่ยนมาจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมาตรา แปด คือจ่ายเดือนละ สามร้อย หากจ่ายเงินสมทบตรงนี้นะคะ ไม่ครบเงื่อนไขนะคะ ถ้าจ่ายยังไม่ครบเงื่อนไข จะมีสิทธิ์ได้ประโยชน์ทดแทนตามมาตรา แปด นะคะ ให้มีสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนตามมาตรา หก หรือมาตรา เจ็ด ก็คือในกรณีที่ยังจ่ายเงินสมทบไม่ครบเงื่อนไขก็ให้ใช้สิทธิประโยชน์ในทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง ก่อน งงใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวดูตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะ อย่างตัวอย่างการเริ่มใช้สิทธิ์ค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท กรณีที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงทางเลือกจากทางเลือกที่สองมาทางเลือกที่สามนะคะ เพื่อให้ทายาทหรือ บุคคลซึ่งเราต้องการมอบค่าทำศพนี้ให้ในกรณีที่เสียชีวิตได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนะคะ สมมุติมกรากุมภามีนานะคะ เราจ่ายทางเลือกที่สอง มีนาตัดสินใจและจะเปลี่ยนไปทางเลือกที่สามนะคะ เราก็แจ้งความประสงค์ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ ทีนี้ผลก็จะมีในเดือนเมษานะคะ เมษาเราก็เริ่มจ่ายทางเลือกที่สามนะคะ เดือนละ สามร้อย บาท ทีนี้จะมีสิทธิ์ได้รับค่าทำศพเมื่อไหร่นะคะ เมื่อเราจ่ายทางเลือกที่สามมาแล้ว อย่างน้อย หก เดือนนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ถึงจะสมมติผู้ประกันตนเสียชีวิตก็ถึงจะเริ่มนะคะ เบิกค่าทำศพตามทางเลือกที่สาม ซึ่งมีค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนะคะ เพราะในเงื่อนไข ของสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย หก ใน สิบสอง เดือนดังนั้นจะต้องจ่าย มาแล้ว หก ใน สิบสอง เดือนย้อนหลังนะคะ ซึ่ง จากคำถามนะคะ ก็สรุปให้ดังนี้นะคะทายาทจะมีสิทธิ์ได้ค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทเมื่อใดนะคะ หากเปลี่ยนทางเลือกจากการจ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทเป็น สามร้อย บาทสรุปให้ดังนี้นะคะ หากเปลี่ยนแปลงทางเลือกจากการจ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทเป็น สามร้อย บาท ทายาทจะมีสิทธิ์ได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท เมื่อส่งเงินสมทบจำนวน สามร้อย บาทมาแล้วอย่างน้อย หก เดือนภายใน สิบสอง เดือน ย้อนหลังก่อนที่ผู้ประกันตนจะเสียชีวิต หรือก่อนจะมีสิทธิ์ก็จะสามารถใช้ได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทตามเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์กรณีเสียชีวิตเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นคำถามนะคะว่าเอ๊ะเราต้องการเปลี่ยนแปลงทางเลือกจากทางเลือกสองมาทางเลือกที่สามนะคะ เพื่อให้ทายาทได้มีสิทธิ์ได้รับค่าทำศพอย่างน้อย ห้าหมื่น บาทเพื่อใช้จ่ายในการจัดการงานศพผู้ประกันตนนะคะ เราเปลี่ยนแปลงทางเลือกแล้วจะมีสิทธิ์เมื่อไหร่นะคะ เมื่อจ่ายมาแล้ว หก เดือนนะคะ ในจำนวนเงิน สามร้อย บาทนะคะ พอเดือนที่เจ็ดเราก็จะเริ่มมีสิทธิ์ในการรับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปและยกตัวอย่างประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ